ดหู สามารถเข้าถึงกลุ่มคนฟังวัยรุ่นได้เป็นอย่างดีค่ะ
จริงๆแล้ว MV นี้อยากให้ดูสบายๆค่ะ ก็เพราะว่าในเพลงมันสบาย เพราะว่ามันจะไม่เหมือนกับเพลงอื่นทั่วไปที่จะมีดราม่าแล้วก็เบนจะแบบรู้สึกว่าแบบเศร้าเสียใจอกหักโดนทิ้ง แต่ว่า MV เนี้ยเราจะดูเป็นผู้หญิงเมืองที่พร้อมที่จะเลือกผู้ชายแล้วไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยมีความเป็น soul pop มากขึ้น แล้วก็มีความเป็นกรุงมากขึ้น คือเป็นผู้หญิงที่แข็งแรงรวมทั้งตัวเพลง แล้วก็รวมทั้งท่อนแรปที่ทำให้รู้สึกว่าแตกต่างจากพริกไทยปกติ จริงแล้วทำเพลงทุกเพลงก็อยากจะให้คนรักนะคะ แล้วก็อยากให้สิ่งที่เราตั้งใจเนี่ยประสบความสำเร็จ เราพยายามปรับยุคปรับสมัยให้มากขึ้น อย่างเช่นคนยุคพริกไทยก็จะเป็นยุคแบบอายุ 30 20 กว่าอะไรเงี้ยเบนก็พยายามได้เด็กหนุ่มคนนี้มาเล่นอะไรเงี้ยน้องเต้ยคือตอนนี้เขาป๊อปมากในอินเทอร์เน็ตแล้วก็เลยแบบเอ้ยทำยังไงดีงั้นดึงมาเล่นเลยดีกว่า
รู้สึกว่ามันเข้าถึงวัยรุ่นนะคะ เพราะว่ามันรู้สึกว่าเป็นเพลงที่ฟังสบาย แล้วก็รู้สึกว่าฟังแล้วแบบมันฟังง่าย แล้วก็ติดหูคือไมค์พี่เบนน่ะส่งเพลงให้ไมค์ฟังก่อน ตอนแรกคือไมค์ฟังประมาณ2-3รอบ คือไมค์ก็ร้องแบบคือสามารถทำเพลงได้คือทำนองแบบมันติดหูด้วยอะค่ะ ก็คิดว่า หลาย ๆ คนน่าจะชอบแล้วก็น่าจะเป็นแบบการเจาะกลุ่มตลาดที่ค่อนข้างกว้างนะทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่อะไรเงี้ยค่ะเพราะมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับในชีวิตด้วยอะไรเงี้ย
โดยมิวสิกวิดีโอเพลงอย่าให้ใครต้องเสียใจพร้อมจะปล่อยออกมาให้ได้ชมกัน สิ้นเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ ทาง Joox Music Application รอดูเลยนะคะ เรื่องราวความรัก
อืม
ที่ถูกใจแต่ไม่ถูกต้อง
นี่แหละนะคะอ่ะติดตามกันได้เนาะ